สวัสดีครับ คนจนเกิกดินครับ มื้อนี้ ในเวลามาขุดมันนะครับ ตามที่จริงยังบ่ทันฮอดอายุมันดอกครับ พี่น้อง แต่ว่า เจ้านายเพิ่นว่าให้ขุดเลย เพราะว่าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นย้าน เป็นขี้เหร่า ย้านแมงลงนะครับ เป็นขี้เหร่าแต่เจ้าของผู้ปลูกนี่ก็พอแห้งแล้วเพิ่นว่า <laughs> หัวบ่ใหญ่สร้างมัน บ่ตามมันได้ผลผลิต ถ้ามันเป็นขี้เหร่าแล้วมันสิเสียหายนะครับ คือใส่บ่ได้เลยขายบ่ได้นะครับ แม่นหัวหน่อยมันก็ได้ขายอยู่เพิ่นว่า เฒ่าแก่เพิ่น หัวหน้าเจ้านาย นะครับ ก็ดำเนินการกันเลยครับ นี่ครับ สวนผมเฮ็ดแบบนี้ จะเอาเสียมเหล็กนี่ เอาเสียมเหล็กมางัดครับขุดงัด เป็นเงาเป็นเงาไปนะครับ แล้วก็เป็นหยังคือต้องใส่เสียมเหล็กงัด หนึ่งมันแข็งแรงแล้วก็มันแข็งแรงนะครับ มันแข็งแรง เป็นหยังคือบ่ให้ รถไถเขามาไถ ขุดเทื่อเดียวว่าบางคนอาจจะสงสัย มันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้นะครับ เพราะว่าผมปลูกไปเรื่อยๆ เป็นหลอดเป็นหลอดไปเพราะไปขายเองนะครับ พี่น้อง ถ้าขุดเทื่อเดียว ก็จักสิไปขายให้ไผ นะครับ ขายเองกำหนดราคาเอง เพราะว่าเฮาบ่ส่งนะครับส่งเองนะครับส่งอยู่ส่งเอง ก็สิใส่เสียมนี่ครับขุด ไปครับ หาเงามันครับ นี่ชัดเจนเด้อ ตัวสิขุด
ชัดเจนอยู่
เสียบลงไป งัดขึ้นแบบนี้ครับ นี่งัดขึ้นแบบนี้ นี่มีหัวแล้วครับนี่ โอ้ หัวแดด งัดขึ้นแบบนี้ครับ นี่
นี่นี่โอ้
นะครับ หัวมัน 2 เดือนกว่าๆแน่ โอ้ยมาเจนี่
โอ้ย กระแตกินครับ
กระแจกินรักกินเหรอพี่น้อง
<laughs> หลักสิมก่อน
แน่ ตัวนี้หัวสีขาว
แม่น เอา
อุ้ยหัวบักใหญ่กระแตกิน
หัวใหญ่หัวใหญ่ กระแตกิน
หัวบักใหญ่กระแตกินครับ ทำการขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผู้เก็บก็เก็บนำก้นนะครับ บางคนอาจจะสงสัยอีกว่าคือบ่ตัดเครือออกก่อนนะครับ แต่ว่า การตัดเครือมันก็เพิ่มการเสียเวลาในการมาเฮ็ดนะครับ เพิ่มชั่วโมงในการเฮ็ด ก็คือบ่ตัดเลยครับ คือปล่อยถิ่มเลย คือเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ มาแล้ว ขุดไปเรื่อยครับ ขุดแบบนี้จนเบิดเลยนะครับพี่น้อง ปรับปรุงใส่เอาครับ มันเป็น การเกษตรนี่คือบ่มีหลักสูตรตายโตนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้เฮ็ดพร้อมมาขุดมันพี่น้องปีนี้ โพดหลายยังวะ
เดือนนี้ตรงกับเหลืองหัวมึงเนาะ
นี่ครับ งัดขึ้นมาแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากเรางัดขึ้นมาแล้ว ครับ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง พอเรางัดขึ้นมา เป็นแบบนี้ครับ คือปีที่แล้วนี่ ขวดในช่วงนี้ คือมันแห้งหมดเลยครับ มันบ่แม่นว่ามันเปียกจั่งซี้เด้ ปีนี้สุดยอดหลาย ขวดแบบเละๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ
คือเด็กเนาะ
ขั้นตอนต่อไป พี่น้องอาจจะสงสัยเบิ่งแล้วอาจสิ ว่าเป็นหยังอัน คลิปมันคือบ่ต่อเนื่องสิว่านะครับ ก็ ความจำ memory มันเต็มนะครับช่วงถ่าย ขุดอยู่นั่นมัน ความจำของ memory มันเต็มนะครับ ก็เลยต้องมาทำการลบ format ออกแล้วก็มาถ่ายใหม่นะครับ เราก็มาคัดไซส์ครับบัดนี้ คัดไซส์ล้าง ล้างแล้วเราก็ เอาไปจำหน่ายไปขายนะครับ ขายตลาดเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนะครับ ตอนนี้กำลังน้ำท่วมอยู่นะครับ <laughs> ก็ลำบากแน่อยู่ครับ มันออกช่วงน้ำท่วมพอดีนะครับ แต่ว่าก็ได้ขายอยู่ครับ คลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ